สุดยอด เจอคน rank gold ใช่ปะนี่ rank gold ใช่ไหม เฮ้ยคน rank gold อะเจอคนแบกแล้วทุกคน ผมเจอคนแบกแล้ว คนแบกแล้วครับหนึ่ง อี เอ สุดยอดไปเลย มาแล้ว แล้วเราควรเริ่ม red เนาะเริ่ม red เริ่ม blue ดี อืม ฝั่งนั้นน่าจะเริ่ม blue แวะเวียนไปดู อาจจะไม่ต้องมีการจ่ายแฟลตหรือเปล่าเนี่ยฮะ โอ้ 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 อย่า โอ้ เกือบแตก เกือบขี้แตก เกือบขี้แตกเอ้ย ได้จริงเหรอเนี่ย เฮ้ย ได้เฉย โอ้ลุงนี้น่าจะง่ามไปสักที ได้ assist หน่อยนึง เมื่อกี้ใครได้ไปอ่ะ แอดเหรอ สุดยอดไปเลย เออ ว่าอย่างนี้ผมก็เอาเลสคนเดียวดิ มันเศร้าใจอะเนี่ย โอ้ ว่าไม่จ่ายแฟดยังอ่ะ อุ้ย เฮ้ย Are you serious อย่ามานะ เดี๋ยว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  เดี๋ยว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  เออ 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 รอดปะแตกด้วย นั่นไง ของดีจริงๆเลย โคกู ไม่น่าเข้าไปเลยครับ ทั้งแม่งปล่อยมันไปปล่อยไป <laughs> โอ้ อย่าด้วย ไปนะเฮ้ย เฮ้ย เออ ว้า กูโดนปาดนะเนี่ย กูเข้าไปได้นะเพื่อน เฮ้ย หนีมา <laughs> โอ้โห อยากจะบ้าตาย มาแล้ว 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 เออ เอาไปเร็วเร็วไปไปเอาไปดิ โอ้ มันไม่เอาไม่ได้วะ หายไปแล้ว มาดิ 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 โอ้ มานี่ลงมาตรงนี้ ลงมาตรงนี้ ลงมาตรงนี้ ลง ลงมาดีๆ ลงมาดีๆ อืม ได้ปะได้ปะ อ๋อ โอ้โอ้โห อืม จะล้าก็กลัวแม่งด่า โอ้ โอ้เดี๋ยว เราไปดิ โอ้ มึงขี้แตกอะเนี่ย ว้าลาก่อนเพื่อน ลาก่อนเลย โอ้ยไม่น่าทัน หลบได้ปะหลบได้ปะ เออ เอาดิเอาดิเอาดิโอ้ โอ้เดี๋ยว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  เดี๋ยวเดี๋ยว เฮ้ยเอาไม่ไหวเหรอเฮ้ยเดี๋ยว โอ้
Do you wanna build a snowman?
เออ เออเอาเดี๋ยว ตีไม่เข้าเลย โอ้ โอ้ ตีไม่เข้าเลย
I bet if we stayed really still, we'd become invisible. I'll always.
อย่านะ เออโอ้จะแตกจะแตกจะแตก อย่านะครับ
I can't pronounce these little names.
เออ เอาไป
You can't say Nunu either.
มังกรช่วยหน่อยเพื่อน ช่วยหน่อย ช่วยหน่อย มาเร็วดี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 ทำสวยทำสวยแอร์เราของแอร์เรามีของ แอร์เรามีของ โอ้เดี๋ยว เฮ้ย
Home is that way.
แอร์เรามีของแอร์เรามีของ อุ้ย โอ้โห บนแม่งยังเกิดอะ ชิบหายแล้วไง บนแม่งเกิดอะบนมันมีของอะ โอ้เดี๋ยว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 โอ้ยเออซับขอโทษทีซับขอโทษซับขอโทษ โอ้ยไหววะไหววะ โอ้ โอ้ โอ้โหจะง่ำมันแต่มันไอเนี้ย โอ้ โอ้โหเยอะเยอะมาก อืม โอ้ไม่เอาไม่เอา เออ โอ้ control เต็มหน้าเลยครับ
The only thing louder than Willum's steps is his
มาดิมาดิ โอ้อย่า โอ้ยเพื่อน เออ โอ้เพื่อนมันไปนู่นหมดเลยอะ เพื่อนมันไปนู่นกันหมดเลยครับ ดึงกลับมาได้ไหมว่าแต่ทำไมซับมันได้รัวๆเลยวะ เออ โอ้เดี๋ยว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 ผมโดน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  ว้า โอ้เดี๋ยวอ๋อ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  โอ้ ขอบคุณโจเด้สวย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  โอ้ยถ้าไม่ได้คุณนี่ผมแตกอะเนี่ย โอ้ คนมันถ่ายอยู่แล้วนะ เอาปะล่ะ
The Elder Soul,
เอาปะล่ะ
thousand eons of frozen tea, power lies inside me!
โอ้ โอ้เดี๋ยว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  เอามัน เยี่ยมเยี่ยมมันเสียอันติมันเสียอันติมันเสียอันติ เยี่ยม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  เชนเสียอันติ สุดยอดไปเลย
Beat up a mountain!
มาแววบอลเก่งกี อ่ามันไปทางไหนวะ อ๋อ โอ้โหเจอใครก็ไม่รู้เนี่ย กำลังไปกำลังไปเพื่อนผมกำลังไปผมกำลังไป โอ้ยเดี๋ยวเดี๋ยวเดี๋ยว อย่ามีประเด็นเซ่
No wonder they're so angry. They forgot to bring snowballs.
มาหน่อยมาหน่อยมาหน่อยเพื่อนเพื่อน เออ สุดยอดไปเลย กลับไหมอะ อืม กลับเถอะผมว่าผมกลับเถอะผมกลับแล้วนะผมกลับแล้วนะ ผมกลับไปฟาร์มส่วนตัวแล้วนะ ถอยเถอะถอยเถอะถอยเอาจริงเหรอจะดื้อดึงเอาจริงเหรอมันมาหมดแล้วนะ
To spill from wounds, the bite of steel, and
มันมาหมดแล้วนะ
hero's blade can seal.
จริงเหรอ
Being a
มันมาน่ะ จริงเหรอผมยิงคำให้แล้วกัน โอ้ยถอยไปถอยไปเออ ถอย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 เกิดมาแล้วเกิดมาแล้ว ถอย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  ถอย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  กราบกราบโยเนคุง
Don't be afraid, Willump. I am not scared.
มันน่าจะไปรับโยเนแล้วมั้งเนี่ย ไปรับโยเนแล้วอ่ะนั่นไงกูว่าแล้วไง เออโอ้แล้วมีค่าหัวด้วยอ่ะ โอ้ย ไม่ถอยแล้วครับ อืม โอ้อัพ skill ผิดเฉย
You believe in magic?
เอ่อ ปาหลอนปะวะ ปาหลอนปะวะ เออคำพูดเดียวกูเลยนี่ไง ผมเข้าเปิดนะ เออเอาผมตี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 หลังผมตีหลังผมตีหลังเยี่ยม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  อ้ากัด สุดยอด triple kill triple kill เยี่ยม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  สุดยอดไปเลยเปิดสวยอะครับ ว่าสวยชุดๆไปเลยอะ ว่าเกมนี้มาดีอะเนี่ย อืม ตามไปเลยโค ผมเชื่อตีอยู่ผมดูดเลือดแรงมากมาก ผมดูดเลือดแรงมากๆ ผมดูดเลือดแรงมากๆ
First I was afraid, but then I felt
ไปเลสดีกว่า
nice. What's happening?
ไปเลสมัน ไปปะวะมีแฟดอยู่เหรอรอดแหละ เออนี่มานี่มานี่มึงมานี่มึงมานี่มึงมานี่ เออมานี่มานี่มาหน่อยมาหน่อย อุ้ยแม่งมาวะมันมาวะหายกลางหายไปดีกว่าสามตัวไม่เอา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 อุ้ย มาเปล่า มาแหละมาแหละอุ้ยมาจริงๆด้วยแหละตัว กลับกลับกลับไปแล้วผมกลับแล้วผมกลับเอาของแล้ว สุดยอดไปเลยเฮ้ย ทีมงานกุณปาบอะ ทีมงานกุณปาบอะ อืม เย้ เอ็กโคนายมัน very good สุดๆไปเลย ถึงจะทะเลาะตอนแรกก็เหอะว่านายเอามันมันอุ้ย what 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 ของจริง ผมดันกลางนะ เพื่อนๆทั้งหลายดูดิ ผมดู ผมหัวกระแทกกันนะเออเออ ช่วยผมหน่อยดิ ผมตีเบาเบาแบบเบาเบาเลย เออ มหาปัตตภีจะเกิดแล้วนะจ๊ะ จะดันจบเลยเหรอ ทำจบเลยเหรอ จริงอ่ะ อืม โอ้เดี๋ยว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  what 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 that what what that what what that โอ้โห อือ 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 อือเอาสุดยอด โอ้เดี๋ยวเดี๋ยวคาซิกมาคาซิกมา ถอยเถอะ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 โอ้ยเหลือสองคนไอโค เกโคไปเถอะเพื่อน
If you're there with me.
ไปมังกรแล้วนะ ผมไปมังกรแล้วนะ ผมไปมังกรแล้วนะ เฮ้ยเจอเอ้ยอย่าลากมาดิ อย่าพามา อย่าพา มา อย่าพามา เออ อย่าพามา อย่าพามา
Reach your grave, a mountain guard.
มันน่าเศร้าอะเนี่ย
Own past scar.
ผมมีบาลอนอยู่อะกับไอโคปะไม่หมดแล้วนี่หว่า ไอโคมันจะเอาให้ได้เลยเฮ้ย เพื่อน <laughs> ถอยเถอะ ถอยเถอะ ถอยไหมเอาให้ได้เลยเหรอ อุ้ยเลือดเลือดน้อยมาก โอ้ยเดี๋ยว โอ้โห มันมี มันมี มันมีก่อนะ มันมีก่อนะ เออ โดนด้วยแหละครับ เยี่ยมยอดไปเลย จบแล้วเนี่ย เออสุดยอด ขอ assist สักหน่อยหนึ่งก็ดีนะครับ มานี่มานี่มานี่ อืมโอ้เดี๋ยวอะเดี๋ยว เดี๋ยว โอ้โดนจัดดาวเฉยเลยปะโถเอ้ย เศร้าใจแท้มาตายตอนจบอีกอู้